กราบเรียนอาจารย์ลูกเกดนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับความฉลาดทางอารมณ์และสังคมสำหรับเด็กปฐมวัย 1. ความหมายของความฉลาดทางอารมณ์และสังคมสำหรับเด็กปฐมวัย ความฉลาดทางอารมณ์และสังคมสำหรับเด็กปฐมวัย หมายถึงความสามารถของเด็กที่มีองค์ประกอบ 4 ข้อดังนี้ 1. รู้จักและเข้าใจอารมณ์ของตนเอง 2. ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม 3. เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น 4. อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข 1. การรู้จักและเข้าใจอารมณ์ของตนเอง คือความสามารถที่เด็กสามารถแยกแยะได้ว่า ตอนนี้ตนรู้สึกอะไรอยู่ เช่น ดีใจ เสียใจ โกรธ กลัว หรือกังวล 2. การควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม คือความสามารถในการจัดความรู้สึกของตนเอง เช่น เด็กรู้จักรอคอย เด็กรู้จักการระงับอารมณ์เมื่อตกใจหรือโมโห เด็กรู้จักควบคุมแสดงอารมณ์อย่างไรให้เหมาะสมกับสถานการณ์ 3. เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น คือความสามารถในการมองเห็นหรือเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น เช่น เด็กเห็นเพื่อนร้องไห้แล้วรู้สึกสงสาร เด็กเห็นเพื่อนล้มแล้วรีบเข้าไปช่วย หรือพูดและปลอบใจคนอื่นได้ 4. อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เด็กครอบคลุมพฤติกรรมทางสังคม เช่น การเล่นร่วมกับผู้อื่น การแบ่งปัน การสื่อสารอย่างสุภาพ การแก้ปัญหาเมื่อต้องเจอกับความขัดแย้ง ต่อไปหัวข้อที่ 2 เกี่ยวกับองค์ประกอบของความฉลาดทางอารมณ์และสังคมสำหรับเด็กปฐมวัย เดี๋ยวไปพบกับเนื้อหาจากกะซิมมีกันเลยจ้า
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาพบกับองค์ประกอบของความฉลาดทางอารมณ์และสังคมของเด็กปฐมวัยนะคะหนึ่งนะคะ การตระหนักรู้ในตนเองค่ะ เป็นพื้นฐานสำคัญนะคะ ที่ช่วยให้เด็กเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง เช่นนะคะ เด็กรู้จักอารมณ์ของตนเอง เช่น ดีใจ เสียใจ โกรธ กลัวค่ะ รู้ว่าตนเองชอบหรือไม่ชอบอะไรนะคะ ต่อไปนะคะสองนะคะคือการควบคุมตนเองนะคะ เป็นทักษะที่ช่วยให้เด็กจัดการความรู้สึกและพฤติกรรมของตนเองได้อย่างเหมาะสมค่ะ เช่น สามารถระงับความโกรธหรือหงุดหงิดได้ แสดงอารมณ์อย่างเหมาะสมไม่ก้าวร้าวค่ะนะคะสามนะคะแรงจูงใจภายในค่ะ คือแรงที่ผลักดันให้เด็กนะคะ อยากลองทำอยากทำและอยากเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ เช่น กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ พยายามทำกิจกรรมให้สำเร็จไม่ยอมพ่ายแพ้ค่ะ 4นะคะ ความเข้าใจผู้อื่นหรือเห็นอกเห็นใจนะคะ เป็นทักษะนะคะที่เด็กสามารถรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นได้ เช่น เข้าใจความรู้สึกของเพื่อน ช่วยเหลือและแบ่งปันเห็นใจผู้อื่นค่ะ ต่อไปนะคะ ทักษะที่ 5 นะคะ คือทักษะทางสังคมค่ะ เป็นความสามารถที่ช่วยให้เด็กอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นค่ะ เช่นนะคะ เล่นและทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ รู้จักรอคอยแบ่งปันและทำตามกติกาค่ะ
ต่อไปนะคะก็เป็นกระบวนการทางสมองที่เป็นบ่อเกิดความฉลาดทางอารมณ์และสังคมค่ะ ความฉลาดทางอารมณ์และสังคมของเด็กปฐมวัยนะคะ ก็เกิดจากการทำงานร่วมกันของสมองหลายส่วนนะคะ ได้แก่ 1. สมองส่วนลิมบิกค่ะ เป็นศูนย์กลางของอารมณ์ความรู้สึก เกี่ยวข้องกับความรัก ความสุข และก็ความโกรธค่ะ จะทำให้เด็กนะคะแสดงอารมณ์ ตามประสบการณ์ที่ได้รับค่ะ เช่นเด็กนะคะจะจำว่าได้ว่าถูกกอดแล้วรู้สึกปลอดภัย หรือถูกดุแล้วรู้สึกกลัวค่ะ 2 นะคะ สมองส่วนหน้า จะช่วยทำงานคิดวิเคราะห์ควบคุมตนเอง ช่วย เด็กยับยั้งอารมณ์และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ เป็นพื้นฐานของการมีวินัยและการแก้ปัญหา เช่น เด็กที่กำลังโมโหนะคะ อาจพยายามหยุดตัวเองไม่ให้ตีเพื่อน 2 นะคะ เด็กอาจรอคอยคิวเล่นของเล่นได้ เพราะสมองส่วนหน้าควบคุมความอยากค่ะ 3. การเชื่อมโยงของใยประสาทค่ะ เกิดจากการเรียนรู้ การเลี้ยงดูและประสบการณ์ค่ะ การได้รับความรัก การพูดคุย เล่นและทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ จะสร้าง วงจรสมองที่ดีด้านอารมณ์และสังคม เช่นนะคะ การได้รับความรักสม่ำเสมอทำให้เด็กนะคะเรียนรู้ความปลอดภัยทางใจค่ะ การเล่นกับเพื่อนจะเสริมทักษะทางสังคมและการสื่อสาร 4 นะคะ ประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมนะคะ ครอบครัว โรงเรียนและครูนะคะ มีผลต่อการพัฒนาของสมองค่ะ การเลี้ยงดูเชิงบวกนะคะ ก็จะช่วยให้เด็กนะคะ มีความฉลาดทางอารมณ์และสังคมอย่างยั่งยืนค่ะ เช่น ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ จะช่วยให้เด็กนะคะ เกิดความไว้วางใจ รู้สึกปลอดภัย และกล้าแสดงออกค่ะ ครูนะคะที่สื่อสารอย่างเข้าใจนะคะ จะช่วยให้เด็กนะคะ ได้เรียนรู้การควบคุมอารมณ์ ผ่านการให้ตัวอย่างที่ดีค่ะ
สำหรับการนำเสนอของพวกเรา3คนใน3หัวข้อนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับอาจารย์